หลังจากที่เราปลูกมันสำปะหลังแล้ว มันสำปะหลังแตกใบออกมาในลักษณะแบบนี้ สามารถฉีดทางใบได้บ่ แล้วเราควรเฮ็ดจั่งใดต่อ พี่น้องในหลายท่านถามกันเข้ามาครับ เพิ่นก็อยากรู้ นี่คือมันนานะครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตอฟางก็ยังมีอยู่นี่ ยังเหลืออยู่ นี่คือมันนาปลูกช่วง หน้าแล้งหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อย ก็คือทำการไถปลูก หลังจากที่เราปักท่อนพันธุ์แล้ว เราเฮ็ดจั่งใดต่อทีนี้ พี่น้องในหลายท่านก็อยากรู้ บ่ยากครับ นี่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ปุ๋ยยูเรีย สองปากกระป๋อง เนี่ยสองปากกระป๋อง ต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือสิบหกลิตรก็ได้ครับ เอาไปละลายน้ำ มาหยดลงโคนต้นหยดแบบใดเดี๋ยวผมจะหยดให้เบิ่งครับ เนี่ยการหยดลงโคนต้นนี่หยดลงแบบนี้เลยนี่จอดลงไปนี่เนี่ย แต่พี่น้องในหลายท่านเพิ่นก็ว่าไอ้พี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่า หยดลงแบบนี้ มันสำปะหลังมันไอ้น้ำน้ำปุ๋ยนี่มันสิซึมลงไปจนฮอดรากมันสำปะหลังบ่ ซึมลงไปถึงครับพี่น้อง ซึมลงไปถึงราก แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในลักษณะแบบนี้ บีบจอดลงไปนี่บ่โดนนับสาม หนึ่ง สอง สามปล่อย ฮอด แต่ก็ฉีดอยู่แบบนี้หยดลงโคนต้นในลักษณะแบบนี้เฮ็ดให้ใบใบมันสำปะหลังเหี่ยวบ่ บ่เหี่ยวครับ มีแต่สีงามเขียวเข้ม แล้วก็แตกรากได้ดีรากกระดกพร้อม และเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่ ให้น้ำไปในตัว มันสำปะหลังเฮาก็จะได้น้ำรับน้ำไปในตัวครับ แล้วบัดนี้ ช่วงที่เฮาปลูก อ่าหลังปลูกสมมุติว่าเฮาปักท่อนพันธุ์ปั๊บยังบ่ทันแตกตาอ่ายังบ่ทันแตกตาแตกใบในลักษณะแบบนี้ เฮาสามารถฉีดได้บ่ ฉีดได้เลยครับ ฉีดลงโคนต้นได้เลยห้ามฉีดทางใบครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยผมสิบอกพี่น้องปุ๋ยยูเรียนี่ บ่สามารถ ฉีดใส่ใบได้ สำหรับกับมันอายุยังหน่อย ยังบ่ทันถึงสองเดือน สิเฮ็ดให้ใบมันสำปะหลังนี่เกิดอาการไหม้ครับเกิดอาการเหี่ยวเฉาได้ ผมแนะนำให้หยดลงโคนต้นดีกว่าเป็นการให้น้ำไปในตัว และมันสำปะหลังเฮาก็อยู่ในช่วงที่เราปลูกหน้าแล้งอยู่แล้วมันก็ขาดน้ำอยู่แล้ว เฮาให้ไปแล้ว มันจะใหญ่เร็ว จะเติบโตเร็ว เนี่ยครับพี่น้องผ่านไปสิบกว่ามื้อเห็นบ่ เขียวขึ้นมาเลย ใบแก่ๆขึ้นมาทันทีเลย เนี่ย มันจะงามเร็วครับ เมื่อเช้านี่ผมมาฉีดอีกแล้ว ฉีดลงโคนต้น ที่นี่มาเบิ่งอีก ประมาณอีกประมาณอีกยี่อีกสิบมือกับประมาณประมาณตกประมาณยี่สิบกว่ามือประมาณนี้ มาเบิ่งกันครับที่นี่ เป็นยังไงครับพี่น้องที่นี่ แตกออกมาบักใหญ่เลยต้นบัดนี้ แตกออกมาอีกเพิ่มอีก กิ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นสามแล้วพุ่นน่ะ เบิ่งเลยยี่ยี่สิบกว่ามือแล้วที่นี่ยี่สิบเก้ามือแล้ว จะครบเดือนละเบิ่งลักษณะของต้นมัน อวบไง เนี่ย ผมฉีดตั้งแต่แรก หลังปลูกโอ้ยหลังปลูกเสร็จปุ๊บผมทำการฉีด น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งราก มาฉีด น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์เท่านั้นแหละเขาเอามาฉีดครับฉีดลงจอดลงไปผสมกับปุ๋ยยูเรีย และครั้งที่สอง ก็มาฉีดอีก และครั้งที่สาม นี่คือครั้งที่สี่ มันงามแล้วผมจะบ่ฉีดอีกแล้ว แต่ผมจะให้ผมจะไปเปรียบให้พี่น้องเบิ่งว่าตัวฉีดกับตัวบ่ฉีด มันจะแตกต่างกันยังไงเด้อครับเด้อไปไปเบิ่งน้ำกัน อ่ะมาถึงแล้วครับที่นี่ นี่คือฉีดเด้อพี่น้องนี่ฉีดปุ๋ยยูเรีย ฉีดปุ๋ยยูเรียที่ผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ต้นละ นี่คือฉีด มาเบิ่งตัวบ่ฉีดครับที่นี่มันจะแตกต่างกันยังไง ใกล้ๆกันนี่แหละเป็นยังไงครับพี่น้องที่นี่ แตกต่างบ่ บ่ฉีดครับ เนี่ย บ่ได้ฉีดปุ๋ยยูเรีย บ่ได้ฉีดปุ๋ยยูเรียใส่โคนต้นบ่ได้ฉีดปุ๋ยยูเรียใส่โคนต้น ตัวนี้ฉีด ตัวนี้ก็ฉีด ตัวนี้ก็ฉีดเห็นบ่ความแตกต่างครับ แตกต่างกันบ่ เนี่ยมาด้านนี้ พูดนะด้านนี้ก็ฉีด ตัวนี้บ่ได้ฉีดเห็นบ่ มันแตกต่างกันลิบลับเลยพี่น้อง แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอ่ะให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือบ่ได้ฉีดปุ๋ยยูเรียบ่ได้หยดลงโคนต้นบ่แม่นว่าได้ฉีดทางใบครับ บ่ได้หยดลงโคนต้น นี่แหละ เป็นยังไงที่นี่ของหยองแข็งแหยงสิรอดแหล่บ่รอดแหล่สิตายแน่บ่ตายแน่ เนี่ยเบิ่งเอาครับลักษณะแบบนี้แหละคือการที่เขาบ่ได้หยดปุ๋ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วที่นี่พี่น้องถามว่าอยากจะฉีดทางใบ สามารถฉีดได้บ่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับหรือวิเคราะห์ไปนำกันในลักษณะแบบนี้สามารถฉีดทางใบได้บ่ ผมจะบอกเลยครับ บ่สามารถฉีดทางใบได้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยต้นยังซ้ำนี่เนี่ย เป็นหยังคือบ่สามารถฉีดทางใบได้ คือถ้าเราเอาปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยสูตร ปุ๋ยสูตรนี่แหละแต่เขาเรียกว่าปุ๋ยเกล็ด มาละลายน้ำฉีดทางใบเฮ็ดให้ใบไหม้ครับเฮ็ดให้ต้นเหี่ยวเฉาลงตายได้ ผมจะบ่แนะนำครับพี่น้องผมจะบ่แนะนำให้ฉีดทางใบ ถ้าจะฉีดทางใบผมแนะนำให้พี่น้องใส่ เป็นปุ๋ยน้ำดีกว่าครับปุ๋ยน้ำสูตรใดก็ตามครับที่เป็นเป็นปุ๋ยน้ำ ที่อยู่ในรูปแบบปุ๋ยน้ำพี่น้อง สามารถมาละลายน้ำ ฉีดได้ จะดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเกล็ดนะเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเรานี่ใบไหม้ใบร่วงแล้วก็ยืนต้นตายได้ ถ้าพี่น้องอยากจะใส่ปุ๋ยสูตรก็คือผมแนะนำนั่นแหละให้หยดลงโคนต้นครับ สามารถหยดลงโคนต้นได้ เฉพาะปุ๋ยสูตร ปุ๋ยสูตรบ่สามารถฉีดทางใบได้ถ้าพี่น้องอยากฉีดทางใบ ก็ให้ต้นมันสำปะหลัง มันใหญ่แล้วครับ ต้นมันสำปะหลังต้องใหญ่ในลักษณะแบบนี้ค่อยสามารถใส่ปุ๋ยสูตรฉีดทางใบได้ แต่กับผมบ่อยากแนะนำให้พี่น้องผสมหลายให้ผสมเพียงเล็กน้อยครับ อย่าผสมหลายกว่าสามสิบกรัม ถ้าผสมหลายกว่าสามสิบกรัมนี่เกิดอาการใบไหม้ได้ แล้วก็ผมบ่อยากแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตร มาฉีดทางใบในช่วงหน้าแล้ง ผมอยากแนะนำให้ช่วงหน้าฝนจะดีกว่าครับช่วงหน้าแล้งผมจะแนะนำให้ฉีดปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำก็หลายหลายรูปแบบหรือพี่น้องจะหมักขี้หมูเองก็แล้วแต่ก็ได้คือกันเขาเรียกปุ๋ยน้ำหรือจะเป็นปุ๋ยน้ำที่รูปแบบขวดนะ นั่นแหละคือได้ลักษณะแบบนั้น ถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยผงปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดคือจังผมละลายน้ำฉีดโคนต้นนะบ่สามารถเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ ในลักษณะแบบนั้น เนี่ย นี่คือมันหนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนเต็มเนี่ย ผมยังบ่กล้าฉีดทางใบ ถ้าจะฉีดผมก็ใส่ปุ๋ยน้ำดีกว่าครับ ผมยังฉีดโคนต้นอยู่ แต่ผมจะพอละ รู้สึกว่าต้นมันสำปะหลังผมมันงามละ ผมจะบ่ฉีดโคนต้นอีกละจะบ่ใส่ปุ๋ย ไอ้ยูเรียแล้ว ผมจะเปลี่ยนจาก สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ปุ๋ยยูเรียนี่ เป็นใน สูตรอื่นสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบครับเพราะว่ามันงามแล้ว มันงามเกินแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นต้นขึ้นใบ เนี่ย ถ้าพี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่าครับฮักแพงกันไว้พี่น้องมีเรื่องหยังก็สามารถแชร์ ประสบการณ์พูดคุยกันได้ครับ อย่าปิดบังกันเวลาปลูกมันสำปะหลังมี เฮ็ดผลเฮ็ดได้ผลผลิตหลายก็ออกมาบอกพี่น้องออกมาแชร์ออกมาเว้าออกมาคุยกัน ออกมาแชร์ประสบการณ์กันผู้ใดเฮ็ดแบบใดได้ผลดีผู้ใดเฮ็ดแบบใดได้ ผลผลิตเพิ่มขึ้นนั่นแหละ ก็ต้องออกมาบอกกัน นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สนิครับสวัสดีครับ